โอเค วันนี้กล่องใหญ่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นคุณหญิงในชุดที่สีแดงฉานสุดสวยสุดๆนะครับ จะเป็นน้อง Luna นะครับ จากเกม Honor Of Kings ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดของค่าย Myethos จริงๆผมไม่ได้เล่นเกมนี้หรอกนะ แต่ว่าผมมาชอบในดีไซน์ตัวละครเกมนี้เหมือนกัน ก็เลย pre มานะครับ บวกกับงานค่าย Myethos ทำงานออกมาได้ค่อนข้างสวยอยู่แล้วด้วย ก็เลยจัดมาครับบนกล่องนะครับก็จะเป็นพลาสติกใสทุกด้านเลยนะครับ ด้านหน้าก็ตัดเปิดโชว์นางนะครับ ด้านข้างก็มีลายสีแดง ด้านหลังก็จะมีลายนกนะครับ น่าจะนกฟีนิกซ์อีกด้านก็ลายเหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรบ้างสำหรับตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูความงดงามของนางกันดีกว่าครับ โคตรสวยครับ โคตรสวยและโคตรขาว ขาววอกเลย ขาวจั๊วครับ สีครีมนวลขาวสวยสุดๆ นางช่างสวยจริงๆนะครับน้อง Luna เนี่ย ตัวละครจากเกมนี้ที่เรียกว่าทำสไตล์ชุดเดรสจีนออกมาได้สวยกินใจสุดๆครับ ผมก็มีหลายตัวแล้วนะของเกมนี้ครับ ถึงแม้จะไม่ได้เล่นก็ตาม detail รายละเอียดต่างๆนานานี้เรียกว่าสวยงดงามตรงปกมากครับ เรียกว่าเก็บงานได้ดีสุดๆ ใบหน้านางนี่ขาวผุดผ่องราวกับใช้โอโม่เลยนะครับ นัยน์ตาสีม่วงขนตายาวจมูกโด่งริมฝีปากทาสีแดงแจ๋เลย เรียกว่าทำ detail ออกมาได้สวยมากครับใบหน้านาง เรียกว่างดงามสุดๆ ผมนางนะครับจะเป็นผมโทนออกสีน้ำตาลดำนะครับ ยาวสลวยผิวว่อนเลยนะครับ ไม่ได้ยาวมาก แต่ก็คือยาวกำลังดีอยู่ประมาณช่วงกลางหลังเนาะ เรียกว่ารายละเอียด detail เนี่ยทำออกมาได้สวยงามมากครับ มีการมัดรวบผมซาลาเปานะครับ ปักปิ่นผมสีทอง ปิ่นปักผมนี่ยังกับเข็มขัดคาเมนไรเดอร์เลยนะครับ มีมงกุฎไข่มุกนะครับอยู่ด้านบนหัวของนางเนาะ detail สวยมากจริงๆครับงดงามมาก มีการปักปิ่นซาลาเปาไส้หมูสับสีแดงนะครับเจ็ดลูกอยู่บนหัวนางนะครับไอซาลาเปาเนี้ยมันจะเป็นเหมือนผ้าแบบหนังกลับนะครับที่มันจะมีแบบขนแบบฟูๆฟ่องๆหน่อยนะครับมันจะไม่ใช่แบบ detail แบบพลาสติกเฉยๆนะไม่ใช่นะครับอ่าอย่างเงี้ยมันจะทำได้สวยกว่า detail เส้นผมเองก็เรียกว่าสวยมากครับมีการเก็บรายละเอียด detail แบบไม่มีจุดเปิดและแต้มสีออกมาเลยปลายผมแต่ละเส้นก็แหลมเปรียวใช้ได้นะครับเรียกว่าสวยงามมากครับชุดนางนะครับเรียกว่าเป็นชุดเดรสสีแดงฉานช่างสวยสดใสอลังการยิ่งนักเป็นชุดเดรสสีแดงนะครับตัดขอบลายสีทองตามชุดต่างๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างมิดชิดทีเดียวหน้าอกหน้าใจนางมีนะครับแต่ไม่เห็นเลยเรียกว่าปิดมิดชิดมากครับแต่ก็จะมีการเปิดแหวกโชว์สะโพกของนางทั้งสองข้างนะครับมีการตัดเปิดโชว์ให้เราชมกันนิดหน่อยนะครับไปจนถึงหลังเลยตามลายเสื้อผ้าเองนี่ก็จะมีเป็นลายเหมือนแบบนกฟีนิกซ์เนาะครับสีทองใส่กระโปรงยาวนะครับสีแดงฉานนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสั้นหน่อยนะครับส่วนปลายด้านหลังก็จะยาวถึงพื้นเลยนะครับเป็นสีแดงฉานตัดลายขอบสีทองนิดหน่อยตามชุดตรงชายแขนเสื้อหรือชายกระโปรงเนี่ยก็จะมีผ้าใสๆขุ่นๆเนี่ยยาวเฟื้อยลงมาอีกทีนึงด้วยนะครับจะเป็นผ้าพลาสติกขุ่นใสนะครับภายในผ้าเนี่ยมันจะมีกากเพชรเล็กๆนะครับไว้สะท้อนแสงและยิบระยับนิดหน่อยเนาะก็คือจะเป็นการเพิ่มความสวยงามให้ตัวนางขึ้นไปได้อีกนะครับแขนเรียวยาวทั้งสองข้างนะครับเล็บก็ทาเล็บสีแดงไว้อยู่ด้วยคุมโทนสีแดงทั้งตัวเลยจริงๆครับและต้นขานะครับเรียกว่าโชว์ต้นขาอันขาวสวยเรียวยาวของเราให้เราชมกันเน้นๆเลยครับเรียกว่าขาวสวยเรียวยาวมากครับเรียกว่าช่วงตั้งแต่ต้นขาไปจนถึงเท้าเนี่ยไม่มีอะไรปิดกั้นเลยนะครับไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยสักอย่างเลยเรียกว่าโชว์มากครับแต่ว่าต้นขาเสียดายครับนางอยู่ในท่านั่งก็เลยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะเสียดายนะครับอันนี้แต่ต้นขานางก็เรียกว่าแค่นี้ก็ อิ่มแล้ว อิ่มสุดๆครับ และที่ต้นขานางเนี่ยเวลาสัมผัสนะครับมันจะแตกต่างจาก พี วี ซี ทั่วไปหน่อยมันจะไม่ได้มีความแบบขรุขระมันคือจะรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดเลยนะครับเนี่ยมันจะรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดเลยครับจะมีความหนักหรือแบบมีความหน่วงนิดนึงเนาะแต่ว่ามันจะไม่ได้มีความขรุขระเหมือนแบบตัวอื่นนะครับและก็มีความหนักใช้ได้เช่นกันเรียวยาวลงมานะครับใส่รองเท้าส้นสูงสีแดงตัดขอบทองนะครับเรียกว่าเป็นส้นสูงที่น่ารักดีใช้ได้นะครับนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สีน้ำตาลนะครับเก้าอี้ตัวนี้จะไม่ได้ติดกับก้นนางนะครับแต่ว่าที่ก้นนางกับเก้าอี้นะครับมันจะมีแม่เหล็กอยู่ก็คือมันจะสามารถติดกันได้โดยไม่ต้องมีรอยข้อต่อมาให้ยัดเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกแบบนึงที่รักษาความสวยงามของตูดนางไว้ได้ครับตูดเนี่ยแหละของดีเลยครับถ้าหากตูดมีรูขึ้นมานี่คงเสียใจแย่การทำให้เป็นแม่เหล็กอย่างนี้ถือว่าเป็นข้อดีกว่าเยอะเลยครับแล้วก็แขนข้างซ้ายก็จะเท้าโต๊ะไว้อีกทีนะครับโต๊ะมีกระตะเกียงด้วยนะแต่มันไม่สามารถเปิดไฟได้นะครับและก็ฐานนะครับเรียกว่าฐานนางนี่โคตรอลังการนะครับเป็นฐานสีแดงฉานที่แบบจัดเต็มมากครับแพงเพราะฐานนี่แหละแพงเพราะฐานแน่นอนครับซึ่งตัวนี้ผมได้มาราวๆประมาณ หกพัน กว่าบาทนิดๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงมากสำหรับ detail ความอลังการขนาดนี้เนาะฐานนะครับก็จะเป็นฐานวงกลมสีแดงขนาดใหญ่นะครับตัดขอบสีทองจะมีความนูนขึ้นมาจากฐานนะครับไม่ได้เป็นโทนระดับเดียวกันทั้งหมดนะครับส่วนในฐานพรมสีแดงเนี่ยนะครับฐานพื้นสีแดงเนี่ยจะเป็นผ้าหนังกลับนะครับก็จะเป็นผ้าจริงๆเลยมีขนจริงๆเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลรักษาให้ดีนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ามันดำแล้วดำเลยนะทำอะไรไม่ได้นะครับผมเคยเจอละพวกนี้นะครับที่เป็นผ้าผ้าจริงๆนะต้องดูแลรักษาดีๆนะครับแล้วก็จะมีฉากหลังนะครับพร้อมกับผ้าโปรยยาวลงมาให้นางนั่งอีกทีนะครับจะเป็นผ้าสีแดงตัดขอบสีทองอีกเช่นกันเรียกว่าฉากหลังดูเรียบๆแต่ดูสวยหรูแพงมากครับและก็ด้านซ้ายก็จะมีห้อยโคมไฟไว้อีกทีหนึ่งนะครับและแน่นอนครับนางใส่สีขาวนะครับสีขาวบริสุทธิ์เรียกว่ามุมนี้นี่เด็ดโดนมากครับโคตรเด็ดโคตรโดนแบบ ขาวสวยตูดใช้ได้อยู่นะก็เรียกว่ามีตูดในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะเพราะนางอยู่ในท่านั่งนะครับเรียกว่าขาวสวยจริงๆนะครับเนี่ย เสียดายนะครับอยู่ในจุดบอดที่เราไม่สามารถส่องได้แบบปกติต้องจับขึ้นมาดูเองนะครับก็เรียกว่าโดยรวมสวยงามคุ้มกับราคามากครับถ้าใครเป็นแฟนเกมนี้หรือชอบสาวๆสไตล์ชุดจีนเนี่ยก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งงานของค่าย Myethos สวยคุ้มราคาแน่นอนครับไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวรูปเพิ่มเติมภาพแพนตี้ของนางเดี๋ยวผมไปถ่ายลง Twitter ให้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ